สิเอามานี่สิ อ๋อ มันอ้วนจุกลุกอย่างงี้วะ อ้วนปุกลุกอย่างงี้วะเอามานี่สิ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  เอาใครดื้อเนี่ยไปกัดต้นไม้เขาทำไมน่ะนะ มานี่สิ มานี่สิ มาเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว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  เร็ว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 มาเร็ว มาเร็ว นี่มันน่ารักจังวะ นี่มันน่ารักจังวะ มันน่ารักจังงี้วะ ฮะ ไอ้ตุ่น ไอ้ตุ่นมันน่ารักงี้วะไอ้ตุ่นนะ อ้วนเหมือนตุ่นเลย ไอ้ตุ่นมันน่ารักจังเลยวะ อ้วนเหมือนตุ่นทุกตัวเลย ดื้อแล้วดื้อแล้ว ดื้อแล้ว ให้มันดื้อเลยวะ ให้มันดื้อเลยวะ มานี่ ใครมันน่ารักจังเลยวะ นะมันลูกไข่มันน่ารักจังวะ ฮะ แม่มันไปไหนวะ ฮะ แม่มันไปไหนวะมันน่ารักจัง ไหนเลยแม่มันน่ะ ใครอยากได้มั่ง ใครอยากได้ ตัวอ้วนๆมั่งเจ้าของเขาให้ ไม่มีเจ้าของหรอก ออกลูกไว้ข้างบ้านเขาเนี่ยออกลูกข้างบ้านเขาเนี่ยเขาให้ใครอยากได้เอฟมาเลย เอฟมา ความดื้อเขาดิ ความดื้อดิ ใครมันดื้อวะ ใครมันดื้อวะ น่ารักจัง ใครมันน่ารักวะใครมันน่ารักวะ ฮะไก่มันน่ารักมานะจับหน่อยดิ มาเร็ว มาจับหน่อยเร็ว มา จับหน่อยเร็ว มาเร็ว อ้วนดีจังเลย เอากัดต้นไม้เขาหมดแล้วเอา เขาตีเอานะ นี่มันถอยหนี แม่ไปไหนฮะ แม่หนีไปไหนแล้ว หมดแล้วต้นไม้จะเหลือไหมเนี่ย จะเหลือไหมเนี่ย นะ ไปกัดของเขาทำไมอ่ะ กัดต้นไม้ทำไมอ่ะ มันทำอะไรให้ต้นไม้มันทำอะไรให้ ความน่ารัก นะ นะ นะเอามันให้ตายเลยเอา มันให้ตายเลยต้นนั้นน่ะ เอาต้นนั้นมันให้ตายไปเลย ความซน ความดื้อความซน ใครมันดื้อวะไอ้ใครมันดื้อวะเนี่ย มันทำไมดื้ออย่างงี้วะ ไอ้ตุ่นมันดื้อจังวะ ไป ใครอยากได้มั่ง ใครอยากได้ ติดต่อมาเลยนะเนี่ย กี่ตัววะ3ตัวสวยทุกตัวเลย ไอ้เจ้านี้ตัวผู้ นะไอ้เจ้านี้มันตัวผู้เนี่ย ไหนดูสิ นี่มันตัวผู้นะยืนดีๆ ยืนดีๆหน่อยโชว์หุ่นหน่อย จะหาบ้านให้ นะหาบ้านให้ มีใครเลี้ยงแล้วเนี่ยเขาช่วยกันเลี้ยงอยู่เนี่ยเอ้ยออกถนนแล้วออกถนนแล้วมาเลย มาเลยมาเลย ไอ้ด่างมาเลย ด่างมาเลย ไหนดูหน้าดิดูหน้าหล่อๆหน่อยดิ ดูหน้าหล่อๆหน่อยสิดูหน้าหล่อๆหน่อยสิดูหน้าหล่อๆหน่อยสิ อือหือ วัดปุ๊กปุ๊กเลย ใครสนใจติดต่อมาเลยนะมี3ตัว น่ารักทุกตัว หน้าหักมันหน้าหัก น่ารักหรือหน้าหักวะ ฮะ น่ารักหรือมันหน้าหักวะ ยืนดีๆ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  ดูดีๆสิดูดีๆสิไอ้ดูดีๆสิ มันลูกไข่ว่าไอ้นี่ ฮะ ไอ้หน้าแบบนี้มันลูกไข่ว่า อะมันลูกไข่ว่าเนี่ย มันลูกไข่ว่า ลูกอีแม่มันนอนดูอยู่นู่น แม่มันนอนดูอยู่นู่น ดูโอ้ยแม่มันอยู่นี่นี่หว่าคนละตัวกันนี่หว่า นี่แม่มันอยู่นี่ เอา ไม่ยอมให้ลูกกินนม มีลูกแต่ไม่ให้ลูกกินนม เอามาเหยียบโทรศัพท์แล้วเอา เหยียบโทรศัพท์แล้วเอา นี่ด่ากินน้ำแข็งป่ะ ได้กินน้ำแข็งป่ะ อ้าว เสียงดีเสียงดี ใจมันเสียงดีวะ ใจมันเสียงดีวะ ไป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  มันเรียกแล้วเรียกแล้ว นี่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 อ่ะทางนี้ นี่ <laughs> จากนี้เอามาอุ้มมั่งมานะ ไอ้นวลมาอุ้มมั่งแล้ว เรียกกัน ตายลุกปุ๊กตะลุกปุ๊ก ไอ้เจ้าเนี่ยมันน่ารักเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันก็น่ารักเนี่ยมันเป็นตัวเมีย เนี่ยมันน่ารักเนี่ยมันเป็นตัวเมียเนี่ยอะไรติดปาก อะไรติดปากกันอะ อะไรติดปากวะ ดูดูดู ความน่ารักของเขา ไม่ห่วงลูกเหรอ ห่วงไหมเนี่ยลูกอะฮะ ห่วงลูกมาเนี่ย เอ้า ดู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  ไม่ยอมให้ลูกกินนม ทำไมไม่ให้ลูกกินนม นายไม่ให้ลูกกินนม ไอ้ด่าง อ่ะ อ่ะไม่ยอมให้กินนมอยู่หมาอะไรวะ มานี่ลูกมาไม่ต้องไปกินมันไม่ต้องไปกินของมัน ไม่ต้องไปกินนมมัน มานี่มานี่ไม่ต้องตามไม่ต้องตามมัน แม่อะไรวะไม่ให้ลูกกินนม ไม่ไม่ ไม่โดดไม่โดดไม่โดดไม่ตาม ไม่ตามไม่ตาม ไม่ตามแน่ รถเหยียบนา รถเหยียบนา อ้าวไปไหนเนี่ย มานี่ เร็ว เอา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  เอาเอาเอามันกัดเอานะเอา เอา อย่านะดำ ดำอย่านะ แน่ นั่น เดี๋ยวบอกแล้วว่าอย่าไปใกล้มันบอกอย่าไปใกล้มัน ใกล้มันไอ้นี่ ไอ้โหด ไปเลยไม่ต้องมาเลย โหด มันกัดได้ไงเนาะเตะเลย เตะเลยไอ้ดำนี่ กัดไอ้ด่างได้ไงวะ มันกัดไอ้ด่างได้ไงวะ บอกว่าอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน ไปที่เลย ไปที่เลยเข้าที่เลย ไปเข้าที่เลย เข้าที่ไปเลย ไหนสองตัวไปไหนแหละ นอนเลย ออกไปให้ดำขย้ำซะงั้น น่ารักจังเลย อ้วนเป็นตุ่น ดื้อ ใครดื้อวะใครมันดื้อวะ ใครมันดื้อวะ เอา เอาคุย เอา ความดื้อของมัน คุยค่ะคุยค่ะ เล็กๆก็น่ารักหรอก โตมาจะเอาไม่ไหว อึ๊บ โดด